SinapisTalk. Prison Word of God always.
โอเค สวัสดีครับน้องทอม
สวัสดีครับพี่โจ
ครับก็ถือเรียกน้องทอมเลยนะ เพราะว่าก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเป็นรุ่นน้อง
ครับ ครับ
วันนี้ดีใจที่มา SinapisTalk
โอ้โห ครับยินดีอย่างยิ่ง
แล้วก็วันนี้ วันนี้มาแบบเรียกว่า relax เลย เพราะว่ามาแบบ sportman sportman sport priest
<laughs> ครับครับ
นะ เพราะว่าทอมออกกำลังกาย
ครับครับ
เล่นฟุตบอลเป็นประจำ
ครับ
เมื่อก่อนก็เล่นด้วยกันบ่อยๆจำได้นะ
ใช่ ครับครับ
อยู่สังขบุรีตกบ่ายก็มาเรียกที่ห้องนอนแล้วนะ
<chuckles> ใช่ใช่
ไปออกกำลังกาย
ใช่ใช่
ก็รู้สึกเออดีนะ ตอนนั้นก็ได้ออกกำลังกาย แล้วก็รู้จักกับเด็กๆนะ
ครับ ครับ
อันนี้ก่อนก่อนเข้าไอเนี่ยแบบ มีอะไรอยากจะแบบ แบ่งปันที่มาไหมเพราะว่า วันนี้เราจะออกกำลังกายฝ่ายจิตวิญญาณแล้ว เพราะว่าจะแต่ฝ่ายกายเนี่ยคุณพ่อก็แบบเรียกว่า
อ๋อ
จัดเต็มอยู่แล้ว เห็นมี อันนี้มาด้วยเนี่ยนะ
<chuckles> ใช่ลิเวอร์พูลครับ
อ่า you never walk alone อันนี้เป็นคำที่พระเยซูเจ้าตรัสกับเราใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะเราไม่เดินคนเดียว
ครับ
เพราะแบบอาจจะแบบแบ่งปันที่มาได้ไหมว่าเอ๊ะทำไมถึงชอบชอบกีฬาอ่าแบบฟุตบอลด้วยแล้วก็เล่นเก่งด้วยอ่ะ
ก็น่าจะเป็นตอนเด็กๆมั้งครับ
อืม
ก็ที่มาคือเตี่ยของผมนี่แหละ <chuckles> เตี่ยของผมจะเด็กๆก็มักจะชอบพาไปสนามฟุตบอล
อ่า อืม
เพราะว่าตอนนั้นเตี่ยผมก็เล่นบอลเดินสาย
เดินสายแข่งบอลเลยนะ
ใช่ครับพี่ลูกแกครับเขาก็ไปทั่วนะฮะ
อ๋อ อืม
ไปยันนู่นเนี่ยสังขบุรีก็ไปมาแล้วไปชลบุรีก็ไป
อ้าว อืม
เพราะเตี่ยผมก็เล่นบอลเก่งครับตอนนั้นผมก็
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า รู้สึกว่าชอบกีฬาฟุตบอลเลย โดดมาเป็นเป็นกีฬาแรกที่ชอบแล้วพ่อและเตี่ยผมเนี่ยก็ก็สอน
อืม
สอนเล่นฟุตบอลด้วยอะไรเงี้ยพอโตขึ้นมันก็ ติดตัวมาตลอด
อืมซึมซับซึมซับ
ซึมซับครับผมก็ปัจจุบันก็ยังเล่นอยู่
อ่าใช่
ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรียน ก็เล่นฟุตบอล
กับเด็ก
ตอนนี้เราก็พยายามสร้าง บรรดาเด็กนักเรียนของเราขึ้นมาเราก็ใช้กีฬาที่เป็นตัวช่วย
ๆอืม
ให้เขาได้ ได้ออกกำลังกายเรื่องของความสัมพันธ์กันระหว่างตัวผมด้วยครูกับเด็กนักเรียนก็เป็นสิ่งที่ดีนะผมมอง
อ่า นี่นี่เรียกว่าตามรอยพ่อบอสโกนะนี่นักบุญ
ใช่ใช่น้ำบุญยงบอสโกด้วยครับ
จันบอสโก พ่อบอสโกก็ใช้กิจกรรม
ใช่ใช่
น่าอยู่กับเด็กอ่ะมันเป็นกันเองนะเป็นความเป็นธรรมชาติกับเด็ก
ใช่ ใช่
ก็คุ้นเคยมีอะไรแล้วก็สอนบอกเด็กได้
ครับ ส่วนที่มาของทีมลิเวอร์พูลเนี่ย
รัก อืม
ก็ต้องบอกว่าในปี สองพันห้า มั้งต้องย้อนไปนู่นเลย
สองพันห้าอ่าสองพันห้าสิบเก้าปีที่แล้ว
ตอนนั้นผมก็ยัง ใช่ผมก็ยังเด็กๆอยู่นะตอนนั้นนะน่าจะยังเรียนปวช
ครับ
ที่ดอนบอสโกตอนนั้นน่าจะปีสุดท้าย
อ่าเรียนช่างตอนนี้เรียนเรียนช่างอะไร
เป็นเป็นช่างไฟครับเป็นช่างไฟ
อ่าช่างไฟ
ก็ได้ดูฟุตบอลครับดูแล้วก็วันรุ่งขึ้นมาทีมนี้ได้แชมป์ครับ
อืม อ้าว
แล้วเผอิญผมก็ดันไปชอบกับกองกลางเบอร์แปดนะชื่อเจอราร์ด
อา เจอราร์ด
โอ้รู้สึกชอบมากแล้วก็คลั่งไคล้ลิเวอร์พูลมาตลอดแล้วพอเชียร์มาสักระยะหนึ่งเอ้ามาเจอมันเป็นเหมือน
อา
motto ของทีมนะ
ครับ
You will never walk alone ว้าวคุณไม่เคยเดินเดียวดาย
อา อืม
ใช่มันก็แบบพอเราเป็นเณรปุ๊บเฮ้ยเราไม่เคยเดินเดียวดายนะแต่ว่าพระเจ้าเดินเคียงข้างเรา
อา เดินเคียงข้าง อา
โอ้โหก็เลยเชียร์มาตลอดวันนี้ก็แปลกนึงมีนะครับ
เข้าเลย อืม อา เอามาด้วย
ผ้าพันคอนะครับก็เพื่อถ้าเกิดใครสนใจพ่อก็แจกให้ได้นะฮะ
อ้าว จริงเปล่าโอ้โฮ
ใช่ใครสนใจนะครับก็แค่เข้ามาทักทายพูดคุยผมอาจจะแจกนะครับ
เหรอ มี มีพอใช่ไหม
<laughs> มีแค่ผืนเดียว
ผืนเดียวเนาะ อันนี้ โอ้โฮ ไม่ธรรมดานี่
<laughs> มีหมวกเนี่ยมีหมวกเลยนะครับมีมีหมวกครับวันนี้
แล้วมีหมวกด้วยโอ้โฮเพิ่งจะสังเกตเห็น
นะครับ
แล้ววันนี้ก็มีพ่อบอสโกอยู่กับเราด้วย
โอ้ใช่มีพ่อบอสโกด้วยวันนี้มัน
มันลงตัวพระเจ้าจัดสรร
มันลงตัวทุกอย่างนะมีพ่อบอสโกมีทีมที่เราชอบนะครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องกีฬาตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นงานอดิเรกของเราชีวิตสงฆ์
อืม
ผมรู้สึกว่าเอ้ยผมดำเนินชีวิตสงฆ์เรามีเวลาภาวนาใช่ไหมฮะ
ครับ
เรามีเวลาทำงาน
ออกกำลังกาย
แล้วก็มีเวลาออกกำลังกาย
แล้วก็เป็นการอภิบาลเด็กๆ และเยาวชนไปในตัว
ใช่อภิบายเด็กกับบรรดาพวกเด็กนักเรียนอะไรพวกนี้
อืม
ครับไปทุกที่ก็จะเตะบอลทุกที่แหละครับผมก็จะมีเพื่อนที่เตะบอลด้วยกันแล้วก็มีพวกเด็กๆก็จะรู้จักกันทีม
อา อืม ดีมากเลย ดีมากเลย
ครับ
ออกกำลังกายฝ่ายกายแล้ว
ครับ
มาตอนนี้เราจะออกกำลังกายฝ่ายจิตใจละ จิตวิญญาณ
ครับ ครับ
กับรายการ SinapisTalk ที่ เอ่อ เราจะมีแบบแบ่งปันเกี่ยวกับพระวาจาเนี่ย
อ่า
แต่ว่าเอาแบบง่ายๆอ่ะ
ครับ
ชิวๆแบบที่คุณพ่อแบบเป็นชีวิตคุณพ่อแต่งมา แล้วก็อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องอะไรไหมสัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้
ใช่
อ๋อก็ถ้าจะให้แบ่งปันผมขอแบ่งปันยังไงดีเพราะว่าจะเป็นมอตโต้ตัวเองได้ไหมครับ
ได้มันคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องแหละ
โอเค
มอตโต้ มอตโต้ว่าไงครับ มอตโต้
มอตโต้ผมนี่ต้องต้องต้องมีที่มานะฮะตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่แรกๆก็ที่มาก็คงจะมาจากเกี่ยวข้องกับซิสเตอร์ผู้รับใช้ด้วย
อ่ะครับ เอาเกี่ยวข้องกับซิสเตอร์ผู้รับใช้
ผู้รับใช้ที่ครั้งหนึ่งตอนนั้นผมเป็นเป็นเณรเล็กได้มีโอกาสเข้าไปฉลองโรงเรียนของคณะซิสเตอร์ที่นารีวิทยานี่แหละครับ
ซิสเตอร์ ซิสเตอร์พาไปตอนเป็นนักเรียนใช่ไหม
ตอนนั้นน่าจะเป็นพ่อเจริญกับพ่อไพศาลที่ตอนนั้นพาพาเราไปพาไปร่วมร่วมฉลองโรงเรียนนะครับมันก็หลายสิบปีมาแล้วครับเกือบยี่สิบกว่าปีมาแล้ว
ครับอืม อืมอืม อืม
นะฮะแล้วเข้าไปปุ๊บโอ้โหมันเห็นประโยคนี้เด่นมากเลยฮะ
อืมว่า
ข้าพเจ้าคือผู้รับใช้ของพระเจ้า
อืม
จงเป็นไปแก่ข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิด
ที่ท่านอ่า วาจาของท่านที่เป็นคำที่ทูตสวรรค์
นั่นแหละครับ
ใช่ไหม กาเบรียลมาพบแม่พระ
กาเบรียลมาหาแม่พระผมรู้สึกว่าเออเราก็ชอบพระวาจานี้นะผู้รับใช้นะฮะการเป็นผู้รับใช้นะครับแล้วก็ขอให้เป็นไป
ครับ อืม
ตามวาจาของท่านตอนที่ผมอยู่ในเล็กก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับก็คือเราชอบประโยคนี้แหละพอเราเข้าประเด็นกลาง เริ่มชัดเจนมากขึ้นเวลาที่เข้าบ้านเรียนใหญ่
อืม
เออพระวาจานี้มันเริ่มเริ่มซึมซับลงในจิตใจของเรา
อืมมันหมายต้องเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้ามากขึ้นทำตาม
ใช่ ใช่
เสียงของพระเจ้ามากขึ้น
แล้วโดยส่วนตัวก็มีความศรัทธาต่อแม่พระแล้วตั้งแต่สมัยผมเรียนดอนบอสโกด้วยเพราะตอนนั้นพ่อซาเลเซนก็มักจะพูดถึงเรื่องแม่พระบ่อยๆพ่อบอสโกใช่ครับบ้านโป่ง
ครับ อืม บ้านโป่งไหม บ้านโป่ง
พูดถึงพ่อคุณพ่อซาเลเซนสมัยนั้นก็พูดถึงพ่อบอสโกพูดถึงแม่พระบอกว่าการที่เธอมาเรียนที่ดอนบอสโกนะไม่ใช่เป็นพ่อที่เรียกเธอมานะแต่เป็นแม่พระที่เรียกเธอมา
อืม อืมแม่พระเรียกนะ อา
ผมก็แบบรู้สึกเฮ้ยแล้วเราตอนนั้นตอนที่เราเป็นเด็ก
เป็นตอนตอนตอนนั้นยัง ยังไม่ได้เป็นคาทอลิก
ๆโอ้ยังด้วย
อา
ต้องย้อนกลับอีกว่าสมัยที่ผมเป็นเด็กๆคุณอาของผมชอบเล่นบาสพาผมมาเล่นบาสที่ที่โบสถ์คาทอลิกลูกแก
ครับ อา ตอนนั้นยังเป็น
ก็
เป็นพุทธอยู่
ตอนนั้นเป็นพุทธน่าจะประมาณสักผมน่าจะประมาณสักอนุบาลสามได้
อนุบาล สาม
เราก็อยากรู้ว่าในบ้านนั้นน่ะบ้านก็คือเหมือนเป็นวัดตอนนั้นยกผมยกเป็นบ้าน
อาก็คือก็คือวัดแม่พระถวายองค์ในพระวิหารลูกแกเป็นวัด
นั่นแหละครับ ใช่ใช่
แต่ เด็ก ๆ คิดว่าเป็นบ้าน
ใช่คิดว่าเป็นบ้านเอ้ยทำไมมีคนมาชุมนุมกันเยอะแยะเราก็ด้วยความเป็นเด็กอนุบาลนะฮะแล้วก็ไปชะโงกดูเกาะบานเกล็ดดู
อืม อืมไปชะโงกดู อา
โอ้เห็นโอ้ไม่มี มีคุณพ่อทำตอนนั้นไม่เราเรียกคุณพ่อดิ
ยังไม่รู้จัก
เราเห็น ยังไม่รู้จักเลยบอกเอ้ยมีมีพ่อหนุ่มคนนึงใส่ชุดขาวๆ
อา
กำลังกางแขนอยู่
อา
ตรงนั้นอะไรเงี้ย
แต่คือเขากำลังทำมิสซาใช่ไหม แต่ยังไม่รู้
ใช่ใช่เราก็ดูโอเคแล้วก็มองไปเราเห็นรูปแม่พระครับไม่น่าเชื่อนะฮะ
อืม อืม
เห็นรูปแม่พระซึ่งตอนนี้รูปแม่พระยังอยู่นะฮะ
ยังอยู่ที่เดิม
ที่ที่เดิมตรงนั้นมันเริ่มมีความอาจจะเป็นกระแสเรียกแล้วเริ่มเป็นจุดเล็กๆตรงนั้นมา
อืม
พอจบจากเทยศาสตร์นะฮะ ก็มาเรียนดอนก็เจอแม่พระอีก
อา
ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็ไป ไปโรงเรียนนารีวิทยาไปเจอประโยคของแม่พระอีก
อืม
ใช่ไหมครับ มันหลายๆสิ่งหลายอย่างฮะ
เหมือนแม่ แม่พระเรียกมาพบพระเยซูเจ้า
นั่นแหละครับ แล้วก็จนมาเรียนที่แสงธรรมแล้วก็บวชเป็นพระสงฆ์รู้สึกว่าพระวาจานี้มันซึมซับเรามากยิ่งขึ้น
อืม
การที่เราต้องเป็นผู้รับใช้เป็นผู้รับใช้ ช่วยเหลือ นะฮะอีกอย่างหนึ่งที่แม่พระ บอกกับผมก็คือความสุภาพถ่อมตน
ครับ
เราเป็นผู้รับใช้ด้วยเราต้องสุภาพถ่อมตนก็เลยถือปฏิบัติตรงนี้มาตลอดเนี่ยพี่
แล้วการเป็นแบบเนี้ย
ครับ
ตั้งใจเป็นผู้รับใช้อะต้องเลือกไหม แบบมันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเลือกที่ต้องสละ เพราะว่า พระวรสารวันนี้ก็บอกถึงแบบ เฮ้ย ถ้ามีสิ่งใดที่เหมือนกับ
อืม
ไปให้ท่านต้องทำบาปเนี่ย ท่านต้องแบบตัดทิ้งใช่ไหม
ก็
มันเหมือนแบบมุมนึงต้องตัดใจ
อืม ใช่
มีประสบการณ์อย่างนี้บ้างไหมว่าเฮ้ยมันกว่าจะมาเช่นอันดับแรกเลยนะ
ก็มันก็มีนะ
กว่าจะมาเป็น คือว่ากว่าจะเป็นวันนี้มันนานแหละ เช่นแบบ เฮ้ย เป็นเด็กที่ว่าไม่รู้จักอะไร แล้วก็มาเป็นคาทอลิก
ใช่ ใช่
รับศีลรับบาปคนเดียว มันก็ต้องเลือกอะ เหมือนต้องต้องต้อง
ครับ
ต้อง ต้องตัด ต้องอะไรบางอย่าง เพื่อ
ใช่
เพื่อเลือก เลือกบางอย่าง เลือกอาณาจักรสวรรค์ใช่ไหม
ใช่ ใช่
เสร็จ เป็นคาทอลิกเสร็จเข้าบ้านเณรอีก
อืม
อ่ะ มันต้องมีแบบ เฮ้ย ต้อง ต้อง ต้องตัดบางอย่าง ต้องเลือกบางอย่างอะ
ใช่ใช่ใช่
มันมีประสบการณ์อะไรที่จะแบบแบ่งปันกับพี่น้องไหมครับ เพราะว่าบางคนอาจจะแบบ เฮ้ย อยู่ในสถานการณ์ที่แบบ เฮ้ย บางครั้งมันเป็นเลือกยากเหมือนกันนะ
ใช่
เลือกยากไหมอะไรเงี้ย
คือตอนนั้นที่เป็นคาทอลิกอ่ะก็คงตอนนั้นความรู้สึกว่ายังไม่ยากเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราชอบเรามีความศรัทธาในแม่พระเนี่ยฮะกับพ่อบอสโก
อืม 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 ครับ
แล้วก็ได้คุยกับที่บ้านแล้ว
อืม
แล้วที่บ้านก็บอกแล้วแต่เราอะไรเงี้ยที่จะเลือกเลือกตรงนี้อิสระก็
อ่าดีอิสระ อืม
ก็เข้ามาเป็นคาทอลิกการเข้ามาอยู่ในบ้านเณรก็ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
ก็ก็ถือว่าเราก็มีมีความรู้สึกว่าเราอยากจะมาลอง
อืม
อบรม
ครับ
อบรมในบ้านเณรว่าเป็นยังไงเงี้ยเพราะเราเห็นรู้เราเคยมาเข้าค่ายกระแสเรียกตอนนั้นพ่อโจก็ยังเป็น
อืม
brother ใช่ไหมฮะ
อาใช่ จำได้ จำได้
หลายคนนะฮะรุ่นพี่นะเป็น brother หลายคนก็บวชบวชไปเป็นพระสงฆ์ไปแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมีความประทับใจต่างๆแล้วก็รุ่นพี่สมัยนั้นก็พูดถึงชีวิตของการเป็นเณรลองมาดูลองมา
อืม อืม อืม
come and see นะ
อืม
มาแล้วมาดูมาอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็มีความรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเราจบดอนนะเราจะลองไป
ครับ
ลองเข้าบ้านเณรดูแต่ไม่ได้คิดว่าต้องบวชเป็นพระสงฆ์อย่างนั้นนะก็ลอง
อืม
มีประสบการณ์ต่างๆแต่ที่จะต้องตัดก็คือจะเป็นช่วงที่เราจะต้องเตรียมเตรียมเรียนต่อตอนนั้นช่วงนั้นผมพักพอดี
อืม อ้าว
ผมพัก
พักคือปีพักที่ว่าแบบจบจบปรัชญาแล้วก็พักก่อนเรียนเทวะ
ปีพักใช่ ใช่ ใช่ครับช่วงปีพักที่มันจะต้องตัดสินใจตรงนั้นจริงๆมันก็ใช้เวลาพอสมควรนะที่จะลองดูก็ฟังเสียงด้วยจากบุคคลรอบข้างไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่พระสงฆ์จากครอบครัวก็ดีจากเพื่อน
อืม อืม อืมครับ อืม อืม
นะฮะสุดท้ายแล้ว final ครับก็คือเข้ามาอบรมต่อเรียนเทวะแล้วก็บวชเป็นพระสงฆ์
อืม สุดท้ายต้องเลือก
จริงๆแล้วตอนนั้นน่ะถ้าผมเป็นครูต่อนะตอนนั้นผมเป็นครูด้วย
อืม ใช่ เป็นครูอยู่ที่ลาซานสังขบุรี
ใช่ตอนนั้นพ่อโจรู้อยู่ผมรู้สึกว่าผมมีความมั่นคงแล้ว
อืม
ผมมีเงินเดือน
อืม
ใช่ไหมฮะหน้าที่การงานนะมีเพื่อนฝูงมีเพื่อนครูมากมายที่รู้จักสนิทสนมกันมีทุกอย่างที่
อืม อืมอืม
perfect พร้อมเลย
ครับ
ผมเนี่ยมันเป็นช่วงที่มันผมต้องตัดสินใจ
พร้อมแล้ว มันมันลงหลักปักฐานแล้ว พร้อมแล้ว สบายแล้ว
ก็มีอยู่ครั้งที่ผม <coughs> อาทิตย์นั้นที่ผมจะต้องต้องตัดสินใจละเพราะว่าพอดีว่าทาง
อืม
brother เขาก็ต้องการที่จะลองเตรียมเตรียมบุคลากรสำหรับปีการศึกษาต่อไป
ครับ อืม
เขาก็ถามว่าครูทอม
อา
พร้อมที่จะ
เอาจริงเลยใช่ไหมเป็นครูจริงๆเออ
เป็นครูไหมเป็นครูจริงๆไหม ให้ผมก็ ขอเวลาอาทิตย์หนึ่งครับบราเดอร์
อ่าเลือกก่อน
<laughs> ก็ไม่ก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ผมต้องขอคำตอบนะ
ครับ
จากพระเยซูจริงๆก็ไปเฝ้าศีลไปอะไรต่างๆจนในที่สุดโอเคเรา
อืม
เลือกสิ่งที่ดีกว่าคือการ เตรียมตัวเป็นผู้รับใช้ของพระ
อืมซึ่งซึ่งตอนนั้น ในสายตาตอนแรกอะสิ่งที่กำลัง ทำอยู่แล้วอะมันดีที่สุดแล้ว
ครับ
มันมั่นคงในสายตาของเรานะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่เมื่อเราเรายอมเขาเรียกว่าปลีกปลีกเวลาแยกออกมาแล้วพิจารณาอาศัยฟังเสียงของพระเจ้าใช่ไหมภาวนาอ่านพระวาจา
อืม อืม ครับ
ทำให้เราเหมือนกับต้องต้องตัด
ใช่
เลือกอันนั้น ใช่ไหมตัดใจ
ใช่
แล้วก็เลือกทางอีกทางหนึ่งละ
มันก็เหมือนมีอะไรดลใจครับพี่
อืม
ว่า ตามเรามาเถอะ
อืม
แล้วผมก็ ผมก็มีหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วนะมีอะไรทุกอย่าง
<laughs>
perfect พร้อมแล้วนะ
อา
เออ ผมอยากจะไปทางเนี้ย
อาใจใจเราอะจะไปแล้ว
โดยความคิด โอเคแหละมันเรื่องใจด้วย
อืม อืม
สติปัญญาของความเป็นมนุษย์เราอยากจะหันเหไปเส้นทางนั้น
อา ครับ อืม
แต่สุดท้ายเมื่อพระเจ้าเลือกแล้วอะพี่
อืม
ใช่ป่ะ
ยากไหมตอนนั้นน่ะ
โหมันก็ถาม <laughs> มันยากนะฮะแต่มันก็หลายๆองค์ประกอบฟังเสียงด้วยแล้วก็การภาวนาด้วย
อืม อืม
ก็โอเคผม final ละสุดท้าย เข้าเลย
ต้องเลือกเลือกพระองค์
ก็เลยว่า มาเป็นเณรต่อ
ครับ
นะมาอบรมในชั้นเทววิทยาเรียนต่อแล้วก็เตรียมตัวเป็นพระสงฆ์
อืม
เพื่อเป็นผู้รับใช้ณตอนนี้ผมเป็นพระสงฆ์แล้ว
อืม
มอตโต้ตรงนั้นผมก็ยังใช้อยู่นะฮะการเป็นผู้รับใช้
อืม อืม
แล้วก็ความความที่เราจะต้องถ่อมตนตรงนี้
ครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์หนึ่งนะที่เขาเรียกว่าผ่านการต้องต้องเลือกอะชั่งใจ
ครับ
แล้วก็ต้องยอมสละบางอย่างเพื่อเพื่อเพื่อเลือกบางอย่างที่ดีกว่า แม้ว่า ตอนนั้นน่ะเรารู้สึกว่ามันไม่อยากเลือกหรอกเพราะเราคิดว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นอยู่มันดีที่สุดแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ไหม
แล้วก็มาสอดคล้องกับพระวาจาในสัปดาห์นี้ใช่
ของสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้ บางทีพี่น้องอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่ากลืนไม่เข้า
<laughs> โหที่มันกำลังแบบ
คลายไม่ออกพระเยพระเยซูบอกแบบรุนแรงเหมือนกันนะ
ตัดสินใจอะไรยังไง ใช่ใช่
คือเน้นย้ำอ่ะเฮ้ยต้องตัดตัดควักลูกตาตัดแขน
ใช่ใช่ ครับ
เพื่อให้เห็นว่ามันมันเด็ดขาด
ใช่
การจะเป็นศิษย์ติดตามพระองค์เนี่ยมันมันต้องเลือกอะแต่เมื่อเลือกแล้วอะ ไม่ผิดหวัง
ผมว่าการที่เราเลือก ตรงนั้นนะ เราเลือกสิ่งที่ดีกว่า
โอเคใช่
เพื่อเพื่อตัวเราเพื่อส่วนรวม
ซึ่งตอนนั้นแรกๆอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ดีที่สุดแต่เมื่อเลือกแล้วจะเห็นว่าพระเจ้าทำให้
ใช่ ใช่
อยู่ในเส้นทางนั้นและเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบ
สุดท้ายผมก็ ก็ขอให้เป็นไปตาม
น้ำพระทัย
น้ำพระทัยตรงนั้น
เพราะ you will never walk alone
ใช่เราเราไม่กลัวเลยเพราะว่ามีพระเยซูเจ้าอยู่เคียงข้าง
อ่ามี พระเยซูมีแม่พระ
อืม
มีนักบุญทั้งหลายมีเพื่อนพี่น้อง
ครับ
เอาละครับแล้วก็มาถึงช่วงท้ายและ
ครับ
อาจจะเป็นทอมมีอะไรจะ ทิ้งท้ายแล้วกันใช้คำว่าทิ้งทวนทิ้งท้าย แถมท้ายนิดหน่อยสำหรับพี่น้องที่รับชมรับฟังสำหรับสัปดาห์นี้อย่างน้อยเนี่ยบางคน คือเขาต้องเลือกแล้วละ เลือกสิ่งดีมั่งสิ่งไม่ดีมั่งความเป็นตัวเองมั่งหรือส่วนรวมหรือเลือกเสียงของพระบ้างแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่รับชมรับฟังครับ
ก็จะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะลำบากใจบางคนผมเชื่อว่าอาจจะมีช่วงนี้อาจจะมีบางคนที่ต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม ครับ
หรือ บางคนอาจจะเรื่องของ ตัวตัวตัวเขาเองอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ผมก็มองว่าพระวาจาของพระพุทธเจ้าแม้ว่ามันจะดูแบบเราเราฟัง
ดูเหมือนหักดิบเหมือนแบบ
ดูเหมือนจะดุอะไรเงี้ยเหมือนพระพุทธเจ้าดุแต่จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าสอนแค่คำว่าเสียสละและการตัด
ดุเออ เสียสละ
ตอนนั้นแล้วผมมองว่า ถ้าเราอย่างที่ผมพูดไปแหละว่า เรา เราตัดตรงนี้ เพื่อสิ่งที่ดีกว่า
เติบโต
เพื่อความเติบโตในความเชื่อด้วย
อืม
ด้วยอนาคตของของเราด้วยผมว่ามันก็ดีนะ
อืม
ดีกว่าที่เราจะฝืนตัวเรา
ใช่ ก็เป็นเป็นอะไรที่เรียกว่าประสบการณ์
ก็ประมาณนี้แหละครับ
แล้วก็พี่น้องประสบการณ์ต่างกันแต่อย่างน้อยประสบการณ์ที่เราได้แบ่งปันน่าจะมีมีประโยชน์สำหรับพี่น้องบางท่านที่กำลังรับชมรับฟังเพราะว่า
ใช่ ใช่
you will never walk alone นะ พอคุณพ่อทอมก็เดินมาด้วยกันมาจากเดินมาด้วยกันมีพระเยซูเจ้าแม่พระแล้วก็มีเพื่อนพี่น้องเคียงข้างเราทุกคนนะครับก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณมากที่ได้อย่างน้อยมาเป็น
ครับ ครับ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  โอ้โหยินดีครับ
ด้านจิตวิญญาณและนะจิตร่างกายแข็งแรงจิตใจแข็งแรงนะครับเอาสำหรับพี่น้องนะครับก็ขออนุญาตฝากช่อง Facebook สังฆมณฑลราชบุรีและ YouTube Hope Studio by CSCR วันเสาร์เวลา สองทุ่มนะครับ พี่น้องอาจจะทิ้งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะบางครั้งพระวาจาของพระเจ้าก็สร้างแรงบันดาลใจและให้เรานั้นได้ถ่ายทอดต่อหรือบางครั้งอาจจะมีคำถามที่พวกเราอาจจะได้ตอบกับพี่น้องในภายหลังนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ